สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องชีวิตในนอร์เวย์นะคะ ชีวิตที่บอกเล่าเรื่องราวนะคะเล่าสู่กันฟังการใช้ชีวิตในนอร์เวย์ของเราเองนะคะ ก็ เมื่อคืนนะคะหลังจากที่ ฉลองคริสต์มาสนะคะซึ่งเป็น ธรรมเนียมนะคะของธรรมเนียมและก็วัฒนธรรมของคน ตะวันตกนะคะ อันนี้ก็ที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ ก็สนุกสนานกันไปนะคะ ก็มีความสุขนะคะ เป็นเทศกาลที่เทศกาลแห่งความสุข เทศกาลแห่งการให้แล้วก็การรับของขวัญนะคะ ให้กับ ครอบครัวและก็คนที่เรารักนะคะ ก็ วันนี้นะคะวันที่ 25 ธันวาก็จะเป็นวันพักผ่อนนะคะของคนนอนนะคะ ก็จะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวนะคะ ก็วันนี้นะคะก็จะมารีวิวนะคะของขวัญที่ ได้นะคะเมื่อคืนนี้นะคะ ก็ชอบทุกชิ้นเลยนะคะ ก็ไม่เกี่ยวกับ ราคาหรือว่ามูลค่านะคะ เป็นคุณค่าทางใจนะคะ เป็นสิ่งที่ เขาตั้งใจให้เรานะคะและเราก็เขาเรียกอะไรอ่ะ คือ เราก็ชอบอ่ะทุกคนซึ่งแบบ ไม่จำเป็นต้องมีราคามากมายนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ของขวัญชิ้นแรกมาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูของขวัญชิ้นแรกนะคะ เป็นของขวัญจากลูกค้านะคะที่ให้เรานะคะ ที่เคยบอกไว้ว่าจะมารีวิวนะคะ ว่าได้อะไรนี่ค่ะทุกคน นี่นะคะ เป็น สร้อยข้อมือนะคะที่ลูกค้าให้นะคะนี่ เดี๋ยวดูรูปตอนท้ายคลิปนะ ก็ชอบมากๆนะคะเพื่อนๆถึงจะเขาเรียกอะไรคะ ไม่เหมือนที่บอกคือไม่เกี่ยวกับราคาหรือมูลค่าแต่เป็นสิ่งที่เขา ตั้งใจให้เราแล้วก็ คือไม่คิดว่าลูกค้าน่ะจะซื้อสร้อยข้อมือให้นะคะ เพราะว่าคือ เราไม่มีสร้อยข้อมือนะทุกคนก็มีแต่แหวนแล้วก็เขาเรียกอะไร สร้อยคอใช่ไหมคะก็ใส่บ้างแต่ว่าสร้อยข้อมือคือเป็นอะไรที่แบบ ประทับใจมากๆก็ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ ก็อันนี้เป็นของขวัญจากลูกค้านะคะ ส่วนของขวัญจากสามีนะคะเพื่อนๆนี่ ที่คาดผมนะคะซึ่งแบบไม่คิดว่าคือ เป็นของขวัญที่ประทับใจอีกชิ้นหนึ่งนะคะคือไม่คิดว่าคุณสามีจะแบบ ซื้อที่คาดผมให้ทุกคนเพราะว่าของเรานะมีอันนึงถ้าเพื่อนๆเห็นใน YouTube หรือว่าเห็นใน Facebook นะคะก็จะเห็นว่าเราชอบใส่มากๆเลยอันนั้นคือที่เราซื้อเองแล้วมันก็มีอันเดียวนะทุกคนที่ช็อปอะค่ะแล้วก็เราก็ไปดูมันก็ไม่มีอีกเลยนะทุกคนแต่ทีนี้เราก็คิด คือด้วยความที่คือช็อปอื่นมันก็อาจจะมีอะแต่เราก็คือไม่ได้มีเวลาที่จะไปแบบหาซื้อนะคะเราก็เลยลืมไปเลยไงแล้วทีนี้พอเมื่อวานเพื่อนๆดูเปิดกล่องของขวัญแล้วแบบ เป็นที่คาดผมอะเป็นอะไรที่แบบ คือเหมือนเขาใส่ใจอะว่าเห็นเราใช้เราชอบอะก็ หาในสิ่งที่แบบว่า เราชอบค่ะเนี่ยเพื่อนๆดูนะเนี่ยมีไข่มุกด้วยค่ะ นี่ชิ้นแรกของสามีนะคะแล้วก็ชิ้นที่สองค่ะเหมือนเดิมค่ะเป็นที่คาดผมเหมือนเดิมค่ะแต่อันนี้เป็นถักเอานะคะก็ชอบเหมือนกันนะคะชอบมากนะคะแล้วก็ ถุงเท้านะคะ นี่คุณสามีจะให้เป็นถุงเท้าขนสัตว์นะคะนี่เหมาะสำหรับ ที่นอร์เวย์นะคะเราต้องใช้อยู่แล้วนะคะก็เลยเป็นอะไรเป็นของขวัญที่ใช้ได้จริงนะคะนี่แหละค่ะที่สามีให้นะคะแล้วก็เนี่ยค่ะ ก็แน่นอนค่ะที่ขาดไม่ได้ค่ะช็อกโกแลตเด้ช็อกโกแลตเด้ต้องมีนะคะนี่ค่ะของขวัญที่สามีให้และยังไม่หมดนะคะนอกจากนั้นก็มี lommepenge นะคะก็นอร์เวย์เขาเรียก lommepenge ก็คือเหมือน pocket money นะคะให้มานะคะก็ อย่างที่บอกวิบวับเข้ามานะคะก่อนที่จะเปิดของขวัญก็เป็นอะไรที่คือ การให้เรียกคะเป็นเหมือน ค่าขนมอะใช้คำว่าค่าขนมดีกว่านะคะเล็กๆน้อยๆจากสามีคือเป็นอะไรที่คุณสามีจะให้ทุกปีอยู่แล้วนะคะอันนั้นคือ มันเรียกอะไรคือเรารู้ว่าเราต้องได้ไงมันจะไม่ตื่นเต้นนะคะคือแบบปุ๊บก็คือมีเงินเข้ามาในบัญชีอะไรอย่างเงี้ยแต่ของขวัญพวกเนี้ยคือมันเป็นอะไรที่ความรู้สึกทางใจอะค่ะถึงจะเป็นสิ่งเล็กน้อยแต่มันเป็นสิ่งที่เขาทำให้นะคะก็อันนี้คือของขวัญที่คุณสามีให้นะคะแล้วก็จะมี นี่ค่ะชิ้นหนึ่งนะคะเป็นเรียกเป็นรองเท้าใส่ในบ้านนะคะถึงเล็บนะคะออกเสียงอาจจะไม่ถูกเนี่ยค่ะทุกคนชอบมากๆเลยมันมีดีเทลลูกเล่นตรงนี้นะคะมีโบด้วยอันนี้คือลูกชายของ คุณสามีซื้อให้นะคะเป็นรองเท้าที่ ใส่ในบ้านนะคะซึ่ง เราต้องใช้อยู่แล้วเป็นอะไรที่จำเป็นนะคะเพราะว่ามันหนาวนะคะ นี่ชอบมากๆเลยค่ะสวยเหมาะมากๆเลยนะคะแล้วก็ จะมีอีกอย่างหนึ่งที่ลูกชายสามีซื้อให้นะคะเพื่อนๆข้าวสารค่ะ5 กิโลนะคะข้าวสารข้าวหอมมะลิของเรานะคะ5 กิโลเลยนะคะถูกใจมากๆนะคะตอนที่ได้ของขวัญจากเขาคือเฮ้ยอะไรอ่ะมันหนักมากนะทุกคนเราก็เอ๊ะมันคืออะไรอ่ะคือเดาไม่ออกจริงๆนะเพราะปกติของขวัญมันก็จะเบาๆใช่ไหมคะนี่คือแบบหนักมาก5 กิโลเลยนะก็ประทับใจมากๆเลยนะคะแล้วก็ถูกใจทุกชิ้นเลยนะคะนี่ค่ะก็เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะซึ่งเป็นธรรมเนียมประเพณีของคนนอนนะคะซึ่ง เราต้องมอบของขวัญให้กันในวัน ที่เราฉลองคริสต์มาสนะคะคือวันที่24นะคะหลังจากที่ เราทานมื้อเย็นเสร็จนะคะก็มาจับของขวัญนะคะอย่างที่บอกก็คือเป็นเทศกาลแห่งการให้และก็การรับแล้วก็เทศกาลแห่งความสุขนะคะก็ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่25ก็คือเป็นวันพักผ่อนสบายๆนะคะก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะก็มาเล่าสู่กันฟังแล้วก็ มารีวิวของขวัญนะคะวันคริสต์มาสว่าเราได้อะไรบ้างนะคะแล้วเพื่อนๆนะคะได้อะไรกันบ้างเอ่ย <laughs> ก็ อะไรนี่ล่ะก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ ก็ขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ ในวันนี้แล้วก็ปีต่อๆไปนะคะ ก็อวยพรอีกครั้งนะคะ Merry Christmas ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ